สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆค่ะ แล้ววันนี้ก็มายืนกับรถนะคะแบรนด์หลักอย่าง Honda นะ เอามาให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะคะสำหรับคันข้างหน้านะคะ ได้เป็น Honda Civic เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะ ได้ตัวท็อปเลย แล้วได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคานะคะตั้งขายจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่ไฟหน้าเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime มาให้ครบเลยนะ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่มีให้ครบเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจังด้านหน้านะ ได้เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทานะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถด้านข้างกันนะคะ คันนี้ก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ข้างรถแบบนี้ แก้มรถแบบนี้เลย ได้ล้อแม็กอลอยนะคะ เดิมโรงงานเลยนะ นี่ขนาดยางจะอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ รัดด้วยยางมิชลินปีใหม่ๆเลย ดอกยางนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะ กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วในตัว แล้วก็มีกล้องเรนวอชมาให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ จะได้เป็นโทนสีดำนะ นี่ภายในได้เป็นโทนสีดำ ตัวเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังนะ เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปเลย คันนี้ได้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ คอนโซลหน้านะไม่มีรอยเลยค่ะพี่ๆ อ่า คอนโซลหน้าไม่มีรอยเลยนะคะ แล้วก็ หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีรอยไขแน่นอนนะคะ รอยแต้มสีนะคะ เดิมๆโรงงานอยู่ครบหมดเลยพี่ๆค่ะ หัวน็อตนะคะ ใสๆแบบนี้เลยนะ อ่า หัวน็อตใสๆแบบนี้เลย แล้วก็ดูโครงสร้างกันนิดนึงนะคะนี่ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆเลยเรียงกันสวยๆแบบนี้นะ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนี่ แล้วคันนี้เราผ่านการตรวจรถมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่รับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนักมาแน่นอน เพราะว่าเราตรวจรถให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะของ Honda นี่ สภาพสวยๆเลยนะคะพี่ๆ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย พื้นที่ด้านหลังกว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายนะคะ ไม่แออัดแน่นอนนะ ใครสายซีวิกต้องรีบแล้วนะคะพี่ๆ นี่หัวน็อตเดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ นี่โครงสร้างนะรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ไม่มีชนมาแน่นอนพี่ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนแล้วสีนี้เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะ บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลยนะ อ่า บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้นะดูสีดูเหลี่ยมดูเหลี่ยมตัวรถนะคะพี่ๆนี่ ไฟท้ายนะคะคันนี้จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ มีกล้องหลังติดตัวรถให้เรียบร้อยนะคะ อ่ากล้องหลังติดตัวรถมีให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระนะคะพื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ อ่าเก็บของได้เยอะมากๆเลยอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่นะคะเรามีให้ครบเลยรอยซีลทางมะพร้าวนะคะเดิมๆโรงงานเลยนะ อ่า หัวน็อตนะคะเดิมๆเลยไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ บอดี้ตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะคะนี่ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะพี่ๆดู อ่าเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะฝั่งนี้นะ นี่ ห้องผู้โดยสารฝั่งนี้ค่อนข้างกว้างเช่นเดียวกันตัวเบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ อ่าตัวเบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยมือเปิดนะเป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ด้านในนะ เริ่มกันตั้งแต่แผงประตูก่อนเลยนะคะนี่กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะกระจกปรับลงออโต้สองบานหน้านะคะกุญแจเป็นแบบ keyless พร้อมกับปุ่ม push start เรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยนะจะได้เป็นแบบ multifunction นะคะควบคุมเครื่องเสียงนะผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะมี cruise control ให้คันนี้เลขไมล์วิ่งไปประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นหน้าจอสัมผัส touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะแล้วก็เป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะระบบแอร์นะคะอันนี้ก็จะปรับความเย็นให้อัตโนมัติเลยแล้วได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะนี่เบรกมือไฟฟ้านะคันนี้ได้เบรกมือไฟฟ้า หัวเกียร์นะคะไม่มีรอยถลอกเลยนะคะพี่ๆอ่าสภาพสวยๆแบบนี้คอนโซลหน้าสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะลูกค้าแล้วดูสภาพห้องเครื่องนะไม่มีการ รั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องเลยนะคะ หัวน็อตนะคะไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะก่อนส่งมอบนะคะเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะล้างทำความสะอาดให้ใหม่แน่นอนนะคะ หัวน็อตนะกิ๊บไม่มีหลุดไม่มีหายนะคะสติกเกอร์ต่างๆนะคะอยู่ครบหมดเลยหัวน็อตฝากระโปรงนะคะไม่มีถอดไม่มีแกะนะรอยเหรียญบาทรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ คิว อาร์ Code นะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะพี่ๆขา เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะ หนูย้ำอีกครั้งหนึ่งเลย เป็น Honda Civic FC นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ